สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวเพิ่มเติมนะครับสำหรับโทรศัพท์ vivo V สามสิบ นะครับ ของผมที่ได้สั่งซื้อมาจาก เอ เอส Shop นะครับหลังจากผมมา ศึกษาเพิ่มเติมดูสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะฮะ ตอนไปซื้อผมก็รู้แหละก็ดูบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ศึกศึกษาแบบลึกซึ้งนะฮะว่าสเปคเขาอะไรยังไง ผมมีความศรัทธาและเชื่อในสินค้ายี่ห้อ vivo นะฮะ เนื่องจากผมใช้อยู่เนี่ยคือตัวที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยเป็น vivo วี สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งยังปัจจุบันยังใช้ดีอยู่นะครับ จอเป็น AMOLED นะฮะ สแกนนิ้วใต้จอนะครับเป็นตัว ตัวกลาง ตัวกลางท็อปนะครับตัวเป็นตัวกลาง ก็ แต่มันเป็น สี่จี นะฮะตัวที่ผมเป็นกล้องอยู่นะครับผมก็ ไปสั่งซื้อมาจาก เอ Shop นะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังการใช้งานนะครับ ก็มาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นจอโค้งนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะ เป็นจอโค้งนะฮะ นี่นะฮะเขาเป็นจอโค้งนะฮะ นี่นะฮะ จอตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือเป็นจอมีความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สูงกว่า หนึ่งพันแปดสิบ หรือว่า Full เอช ดี นะครับตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ก็คงหกนิ้วกว่านะฮะ แล้วก็ แบต ห้าพัน ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วกล้องก็จะมี ด้านหลังมีแค่สองตัวนะฮะเพอผมแจ้งว่าสามตัวนะไม่ใช่นะฮะ ด้านหลังมีกล้องสองตัว นะฮะ เป็นกล้องห้าสิบล้านทั้งสองตัวเลยนะครับส่วนด้านหน้ากล้องหนึ่งตัวฮะห้าสิบล้านเหมือนกัน เท่ากับว่าหนึ่งเครื่องมีสามกล้องนะครับหลังสองหน้าหนึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้นะฮะเขาถ่าย สี่ เค ได้หกสิบ สี่ เค สามสิบ เฟรมได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ สี่ เค นะครับย้ำนะครับ สี่ เค สามสิบ เฟรมได้ทั้งหน้าและหลัง ซึ่ง หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมได้ทั้งหน้าและหลังเช่นกันนะครับตัวนี้เหมาะทำคอนเทนต์เลยนะฮะ ทีนี้ส่วนตัวกล้องนี่เขาจะมีแฟลชแบบ เป็น square นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ แฟลช เอ่อนี่นะฮะ ตัวนี้เขาสามารถตั้ง เอช ดี อาร์ ตั้ง ลายน้ำได้นะครับ ตีตารางได้อะไรหลายๆอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ตัวที่เป็น ถ่าย ให้แฟลชนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้เขาจะมีแสงให้นะฮะ อย่างเช่นปกติเนี่ยมันแสงสีขาวนะฮะ เขาสามารถให้แสงได้นะครับเนี่ย อ่าเขาไม่ขึ้นเหรอฮะ ขึ้นไหม เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้ก็จะได้ก็เฉพาะอ่าโอเคขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กลับกล้องนะฮะ แสงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือแสงแสงที่สามารถปรับได้นะครับสำหรับแฟลชหลังนะฮะ เขาจะปรับเป็นความอุ่นได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ คือปรับแสงของแฟลชได้นะฮะตัวนี้ คือทั่วๆไปเนี่ยเราจะเจอแฟลชก็กระพริบสองเลนสามหลอดก็ว่าไปนะฮะ แต่ตัวนี้เขาสามารถ ปรับความอุ่นของแสงได้นะฮะ แล้วก็จะเป็นแสงที่เป็น square นะฮะ นี่นะฮะ ใช้ได้แต่เฉพาะกล้องหลังนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้นะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ ก็เป็นเส้นแฟลชนะฮะ ก็ถือว่าเขามีความโดดเด่นนะครับสำหรับที่เราจะถ่ายภาพ ให้ลักษณะอุณหภูมิของสีได้นะครับ จอ หนึ่งจุดห้า เค เป็นจอโค้งนะครับ อย่างที่แจ้งแล้ว กล้อง สาม ตัว ห้าสิบ ล้านทุกตัวครับ แล้วก็มีไฟแฟลชนะครับ ไฟแฟลชแบบ adjust ได้นะครับ Memory ก็ สิบสอง สองห้าหก นะฮะ ตัวนี้ สิบสอง สองห้าหก ตัวนี้ไม่มี สามจุดห้า นะครับ ไม่มี สามจุดห้า ใส่ได้ สอง ซิมเพิ่มเมมไม่ได้นะครับ ไม่มี สามจุดห้า จะเป็น ยู เอส บี ซี นะฮะ ถ้าจะใช้ สามจุดห้า ก็ต้องไปซื้อ อ่า เขาเรียกอะไรตัว dongle นะฮะ หรือว่าหางหนูนะฮะ ด้าน ด้านขวาก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เปิดปิดด้านซ้ายเรียบๆนะฮะ ขัดซิมอยู่ด้านล่างฮะ ก็ สแกนนิ้วใต้จอนะครับ นี่นะฮะ เร็วไหมฮะ สแกนนิ้วใต้จอ หรือว่าสแกนผ่านหน้าเราก็ได้นะครับ แต่ต้องปัดนะฮะ เนี่ย ผมปัดปุ๊บ เนี่ย เปิดได้เลย หรือสแกนนิ้วใต้จอ เร็วฮะ เร็ว แล้วแบตเขามีความทนทานนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเปิดใช้บางที ห้า นาทีนี้ยังไม่ลดเลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามมีสามสีครับ มีดำ ขาวแล้วก็ เขียวๆอ่อนๆนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าจี นะครับ เอ่อก็มีหลายๆช่องที่เขาให้ข้อมูลที่ ครบครันมากกว่าผมนะครับผมก็เป็นลักษณะผู้ซื้อผู้ใช้นะครับซึ่ง ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ แต่มีความศรัทธาเชื่อมั่นในแบรนด์ vivo ถึงได้สั่งซื้อ vivo เพราะว่าผมใช้ vivo วี สิบเอ็ด อยู่ ก็เกือบ ยี่สิบ รุ่นนะครับถึงได้มาเปลี่ยนเป็น vivo v สามสิบ ก็มารีวิวเพิ่มเติมฮะ ไปซื้อในช็อป เอ เอส ก็ได้ของแถมก็เป็นเฟรมแล้วก็เป็นเคสอีกสองชิ้นนะฮะเป็นกล่องเคส ส่วนในกล่องตัวเครื่องก็จะมีตัวเครื่องมีชาร์จ แปดสิบ วัตต์แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี ซี ครับแล้วก็ แล้วก็ เคสเนี่ยผมใส่อยู่นะ ไอ้ดำๆนี้มันเป็นแผ่นเหล็กนะฮะผมเอาไว้ใส่ไว้ติดในรถไม่เกี่ยวนะฮะ เป็นแผ่นเหล็กที่เขามีเอาไว้ซ่อนไว้ในเคสเวลาเราไป ไปติดไว้ในรถได้ที่คอนโซล ก็สวยงามฮะ ราคาย่อมเยาก็ไม่ถึงกับย่อมเยาฮะราคากลางๆเนี่ยนะกล้องสวยงามนะฮะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะ ก็เริ่มได้อยู่ นะฮะ นี่นะฮะ เขาจะมี ลูกเล่นเยอะนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนกับเป็น ฟิลเตอร์นะฮะ เหมือนเป็นซึงแสงใช่ไหมฮะเขาจะมีฟิลเตอร์หลายแบบนะ คือเป็นลูกเล่นอะ สวยงามฮะ มีทั้งลายมาลายน้ำมีฟิลเตอร์ คือลูกเล่นของกล้องเขาเยอะมากทั้งถ่ายภาพคน portrait นะฮะ ก็ลองไปศึกษาดูนะฮะวิดีโอก็ได้ถึง สี่ เค สามสิบ เฟรม ถ้าถ่ายภาพเนี่ยโอ้โหเยอะแยะแต่แปะเลย ทำเป็นแบบหนังสั้นก็ได้นะคือถ่ายระยะเพิ่มเติม มี slow motion ด้วยนะฮะ มี slow motion พาโนรามาเอกสาร supermoon timelapse Pro ดวงดาว snapshot live photo มุมมองคู่อาหาร นี่ฮะ คือ vivo นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกล้องนะฮะ หน้าจอที่สวยงามและสแกนใต้จอนะฮะ ผมชอบก็คือเนี่ย จอสวย ดำสนิท สแกนใต้จอกล้องสวย ถ่ายวิดีโอได้ดีนะครับ เสียงก็ดีนะครับถ้าเทียบกับ วี สิบเอ็ด ตัวเดิมของผมเนี่ย ถึงแม้จะมีลำโพงเดียวแต่เสียงก็ฟังชัดดีนะฮะฟังชัดดีไม่ขี้เหร่นะฮะ แล้วก็มีแฟลช เป็นสี่เหลี่ยม square นะครับก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องครับ มีคนรีวิวกันเยอะแล้วนะ ก็ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ vivo เยี่ยม